ลายจากการออกกำลังนะคะ คนก็จะมาด้วย ก็ถ้ามาแล้วก็เจาะ CPK ก็ที่มาด้วยแค่ว่าพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงสีแดงงดฝึกเราก็ต้องให้เขางด เราได้ไม่ดีนะคะ ก็จะมี
เปิดมากกว่าไอ้ตัวนู้นอีกเยอะเลยเนี่ย
ก็จะแบบนี้นะคะ
เนี่ยอันนี้สมมติว่าเราดัน
ใช่แล้วก็ accept
accept
อีกทีหนึ่ง
อีกทีนึงเกลือเหมือนกันเป็น humidify ตรงนี้เหมือนกันใช่ไหม แล้วตั้งไงวะเนี่ยคราวนี้โอ้โหนี่ยากเหมือน
นี่จะไปต่อนี้ต่อตัวไหน นี่ไงตัวนี้
โอ้นี่ของจริงนี่ของจริง นะถังเล็กเอาไม่อยู่อยู่แล้วแป๊บเดียวหมดแน่นอน แล้วแต่จะปรับแล้วแต่จะปรับ มันปรับได้
ได้ไหม แต่มันย้อนกลับไปหน้าเดิมไม่ได้
เพื่อให้เมน